40 ล้านคนนี้มีเฮได้รับเงินดิจิทัลทันทีแค่ทำสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น คุณคือหนึ่งใน 40 ล้านคนนี้หรือไม่เช็คกันด่วนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้เหมือนเช่นเคยสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ หลายคนสนใจแล้วก็มีคำถามนะคะ สอบถามกันเข้ามาใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็นำคำตอบมาให้สำหรับ 40 ล้านคนนี้นะคะ จะได้รับเงินดิจิทัลทันที และก็ทำเพียงสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นไม่ยุ่งยากเลยนะคะ จะเป็นใครบ้างก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตามข้อมูลที่เกดได้อัปเดตในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ทางโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะคะ จะมีการใช้ซูเปอร์แอปไม่ได้ใช้แอปเป๋าตังซึ่งยืนยันแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าแอปเป๋าตังนั้นไม่ได้ตอบโจทย์กับโครงการนี้นี่เองนะคะ แล้วก็จะเปิดลงทะเบียนให้กับกลุ่มแรกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือกลุ่มร้านค้านั่นเองนะคะ วิธีการลงทะเบียนหรือเงื่อนไขกฎเกณฑ์ต่างๆ จะเป็นอย่างไรสำหรับร้านค้าก็ติดตามกันไว้ได้ ใครสนใจจะเป็นร้านค้าในโครงการนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ และโครงการนี้นะคะจะมีการโอนเงินให้ครั้งเดียวไปเลยรวดเดียวนะคะ 10,000 บาท แล้วก็ใช้ตลอด 6 เดือน รัฐบาลก็ยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการนี้อย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะมีหลาย ๆ กลุ่มออกมาคัดค้านนะคะ หรือว่ามีการที่จะตรวจสอบโครงการนี้นะคะ และก็ยืนยันนะคะไม่ได้ตัดสิทธิ์คนรวยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่โครงการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาผู้มีรายได้น้อย ดังนั้นทุกคนจะได้รับสิทธิ์นี้กันแบบทั่วหน้านะคะ ไม่ได้มีการพิสูจน์รายได้แต่อย่างใดนะคะ ใครที่ไม่ได้ต้องการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ ก็เพียงแค่ไม่ต้องกดรับสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยเพราะว่าข้อมูลที่ได้มานะคะ ได้บอกไว้ว่าผู้ที่เคยยืนยันตัวตนผ่านระบบเก่าไปแล้ว 40 ล้านคนนะคะ ไม่ต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่ สิ่งเดียวที่ต้องทำนะคะ นั่นก็คือการกดรับสิทธิ์เท่านั้นเองค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ 10 ล้านคนจะยังไม่เคยได้ลงทะเบียนโครงการใด ๆ เลยนะคะ ยังไม่เคยยืนยันตัวตนระบบ KYC นะคะ ก็ 10 ล้านคนนี้นะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการยืนยันตัวตนนะคะ เป็นไปตามระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะเริ่มโครงการเนี่ยวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ทันแน่นอนนะคะ 40 ล้านคนนี้นะคะ ได้ทำการยืนยันตัวตนระบบ KYC ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่เคยมีการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนตามโครงการต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เรานั้นได้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะคะ เขาก็มีข้อมูลของเราหมดแล้ว ดังนั้นกลุ่ม 40 ล้านคนนี้สิ่งเดียวที่ต้องทำคือกดรับสิทธิ์เท่านั้นค่ะทุกคน แล้วก็ใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต เป็นคนแก่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เป็นผู้พิการก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรงนี้จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้ คนที่มีสมาร์ทโฟนก็ใช้ผ่านซูเปอร์แอปไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดให้ดาวน์โหลดนะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะว่าซูเปอร์แอปนี้เนี่ยหรือแอปอัจฉริยะเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะคะ ดังนั้นก็ติดตามกันได้แล้วก็ ฝากแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ ว่าถ้าหากว่ามีการให้ดาวน์โหลดในตอนนี้ก็คือมิจฉาชีพนะคะทุกคนต้องรอทางภาครัฐเนี่ยประกาศออกมาก่อนนะคะว่าชื่อแอปอะไรนะคะและดาวน์โหลดและใช้อย่างไรรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะใครเป็นผู้ที่ได้ยืนยันตัวตนผ่านระบบ KYC แล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะโครงการนี้นะคะรับสิทธิ์กันง่ายๆเลยค่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ